สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราได้ของขวัญปีใหม่มา เป็นของขวัญตรุษจีนเนาะจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาให้เนี่ยกระเป๋ายี่ห้อนี้มา kate spade เหรอเราไม่เคยใช้นะคะ ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมด้วยนะ เพราะมันใส่กระดาษใส่กระเป๋าแบบเนี้ยทำไมมันไม่มีกล่องให้เลยไง ก็เลยงงเนาะ เป็นของขวัญตรุษจีนนะคะ เนี่ยค่ะก็ เนี่ยประมาณนี้สีอย่างนี้นะคะ Kate Spade New York นะคะ ก็ไปเช็คดูแล้วก็ราคาอยู่ที่ 600 กว่าริงกิต ก็ประมาณเงินไทยประมาณ 4,000 กว่านี่แหละค่ะ เอ้าทำไมอ่ะนี่แกะยากเหรอ <laughs> เนี่ยค่ะ ดูข้างในนะคะ แทนแทนแทนแผบ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมมันนะ แต่ว่าคิดว่ามันก็ของจริงเลยนะ ถ้าเขาซื้อให้เป็นของขวัญแล้วน่าจะของจริงนะ จริงมันก็มีกระดาษมีอะไรนะ เราแกะออกมันก็มีอะไรที่แบบ หุ้มอะไรแบบประมาณนี้แหละ เราแกะออกไปแล้ว เราเช็คไปแล้วอะทีนึงอะเนี่ย มันก็ข้างในก็ดูสวยนะคะ ก็มีช่องใส่เงินแล้วก็ใส่บัตรอะไรพวกเนี้ยเนาะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ก็ดีนะ สีมังคุดแบบนี้มันก็ไม่สกปรกง่ายนะ เนี่ยมีช่องเสียบบัตรก็เยอะนะคะ แล้วก็มีที่เก็บเหรียญ เนี่ยค่ะ มีเยอะมาก แต่ถ้าจะให้ดีน่าจะแถมเงินมาด้วยนะคะ น่าจะแถมเงินมาด้วย สิ่งที่ต้องการที่สุดในเวลานี้คือเงินค่ะ ไม่ใช่กระเป๋าใส่เงินน่ะ เพราะว่าไม่มีเงินใส่ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เฮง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 นะคะ เงินไหลมาเทมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเนี่ย ปีที่แล้วก็ได้กระเป๋านะคะ สีแดงเจ็ดเลย ก็สวยนะคะ kate spade ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ เงินไทยเนาะ จะขายค่ะ จะขาย <laughs> ใครจะซื้อก็สอบถามมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็งงไง เพราะว่าปีที่แล้วเราได้กระเป๋ามาใบนี้ไง แล้วก็ห่อหุ้มมาอย่างดีเลยนะ นี่ก็สวยอีกแบบนึง แต่เงินไม่มีนะคะ ไม่ต้องดู เงินไม่มี นี่ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อะไรไม่รู้ อะไรอะ พีโร่ อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าใช้ดีเหมือนกันนะ ปีนึงละไม่มีความพัง อันนี้แกะออกก็ได้นะ แกะออกก็ได้ เป็นกระเป๋าตังค์หรือว่าจะเอาไว้สะพายข้างก็ได้นะคะ อันนี้เราออกไปข้างนอกไงก็เลย สะพายไปด้วยเนาะ ก็สวยนะนี่ เขามีกล่องมาให้เรียบร้อยนะ เห็นไหม กล่องของเขานะ นี่คือกล่องของเขานะ แต่เรางงตรงเนี้ย kate spade แพงกว่ามากเลย แต่ว่าทำไมไม่มีกล่อง <laughs> อันนี้มีกล่องนะ นี่คือกล่องของเขาเองนะ สวย เรายังเก็บเอาไว้อยู่นะ ก็มันเป็น อะไรที่แบบว่าซื้อมาแล้วก็เก็บเนาะ รักษาไว้อย่างดีอ่ะนี่ มันจะอยู่ในนี้ของมัน แล้วก็ประมาณนี้ สวยอ่ะ ก็แปลกอยู่นะว่าทำไมของแพงแต่ทำไมไม่มีกล่องให้เลยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้มันจะเก็บใส่แบบอย่างดีเลย มีอันนี้ให้ด้วยนะเห็นไหม อันนี้ปีที่แล้วนะคะ อันนี้พ่อบ้านซื้อให้นะ อันนี้นะ ปกติเขาก็ซื้อให้หลายใบนะ แต่ว่า มันพังหมดแล้วนะ มันพังหมดแล้วนะ อันนี้ก็ได้ปีนี้นะคะ ก็ขอบคุณคนให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอเป็นเงินนะคะ อยากได้เงินเยอะๆ อยากเอาเงินใส่ในนี้เยอะๆนะ กระเป๋ามีแล้วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเก็บไว้แล้วมีคนมาซื้อต่อก็ไม่เป็นไรนะคะ จะซื้อก็ทักมาได้นะ <laughs> ขายค่ะ ขาย งานขายของก็มานะคะ นี่ค่ะ ขาย ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไมเยอะแยะเนาะ บางทีเราใช้แค่ใบเดียว โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาขอบคุณเจ้าของกระเป๋าที่ให้มาเฉยๆนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ให้เงินมานะคะ หรือว่าทองก็ได้นะคะ ชอบค่ะ ทองค่ะ ชอบเก็บสะสมทองมากกว่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ